สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆนะครับหลุดพ้นนะครับผมอย่างที่ผมดูไปว่าการกลับชาติมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกเนี่ยนะครับผมมาดูความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงของธันวาคม EP หลังดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับใครผ่านเข้ามาดูหรือหลงเข้ามาดูก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่าเป็นไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือถ้วยนะครับไพ่ควีนถือถ้วยใบนี้คือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเหมือนกับนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งยืนตรงนี้แล้วก็ถือถ้วยเนี้ยเห็นไหมครับในมือมันเป็นความรักมันเป็นความรู้สึกมันเป็นน้ำตาของเขาว่าเขาต้องร้องไห้หรือเสียใจแค่ไหนคนรักเขาถึงจะเข้าใจเขาสักทีหนึ่งหรือความรักที่ดีเนี่ยมันจะมาถึงเขาสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือถ้วยใบนี้บอกว่ามันเป็นความเชื่อมั่น ความเชื่อของชาวราศีกันย์หลายๆท่านว่าเนี่ยเหมือนกับเราเชื่อมั่นในความรักเราเชื่อมั่นในความรักเราเชื่อมั่นในความรู้สึกเราเชื่อในน้ำตาที่เราเสียไปในเชื่อเราเรื่องของความรู้สึกที่เราให้ใครไปอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือความรู้สึกที่เหมือนกับเราเชื่อตลอดว่าความรักมันมีจริงเราเชื่อว่าความรักแท้มันคือรักแท้เราเชื่อมั่นในความรักเราเชื่อมั่นในความรู้สึกดีๆที่เราให้ใครสักคนหนึ่งไปอ่ะแต่เห็นไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเขานั่งหลับตาเขาเชื่อตัวเองนะครับโดยที่ผู้ชายคนนั้นที่เขาจากเขาไปหรือว่าความรักของเขาเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเชื่อก็ได้เพราะฉะนั้นมีแค่ชาวราศีกันย์เท่านั้นแหละที่คุณยังเชื่อมั่นในความรักยังเชื่อมั่นในความรู้สึกอยู่อาจจะนั่งรอใครสักคนหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำนั่งรออยู่ตรงริมทะเลเพื่อเฝ้าดูว่าคลื่นเนี่ยมันจะไหลย้อนกลับหรือเปล่าสายน้ำมันจะไหลย้อนกลับมาหรือเปล่าความรักของเราที่เราสูญเสียไปแล้วเนี่ยความรักที่เขาต้องการเราที่เขาเคยบอกว่ารักเราเนี่ยเขาจะกลับมารักเราอย่างที่เขาพูดไหมเขาจะกลับมาหาเราอย่างที่เรารอคอยเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าความรู้สึกของชาวสีพฤษขอโทษครับราศีกันย์หลายๆท่านที่ยังเชื่อมั่นในความรักแม้กระทั่งเจ็บปวดแม้กระทั่งเสียใจแม้เรากำลังร้องไห้อยู่ก็ตามเหมือนกับผู้หญิงที่ถือถ้วยน้ำแก้วนี้เห็นไหมครับ แต่ก็ยังมีความห่วงใยให้กับคนที่เรารักอยู่แม้ว่าทำให้เรารู้สึกแม้ว่าคนรักของเราจะทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจแต่เราก็ยังคงรู้สึกห่วงใยรู้สึกแคร์เขาก็ไม่รู้ทำไมว่าเราต้องถึงรักเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Five of Pentacles หรือว่าไพ่5เหรียญเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งทรุดเข่าลงแล้วเหมือนกับหมดแรงอะอยู่ตรงหน้าผาอยู่ตรงเหมือนกับทางออกไม่ได้หาทางไปต่อไม่ได้ฝนก็ตกนะครับเพราะฉะนั้นเกิดดูจากไพ่ตรงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านคงอยากจะถามคนที่คุณรักว่าเขาไปจากเราอะอยากรู้ไหมว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนลองนับสายฝนที่มันตกลงมามันคือน้ำตามันคือความเจ็บปวดมันคือความเสียใจถ้าถามว่ารักแค่ไหนเนี่ย นับเม็ดทรายทั้งทะเลเนี่ยก็รู้นะครับความรักความรู้สึกที่มีอยู่เนี่ยมันคือความรักมันคือความเชื่อมันคือความรู้สึกที่ออกมาจากหัวใจจริงๆออกมาจากความรู้สึกของชาวราศีกันย์จริงๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเราคงรักใครสักคนหนึ่งมากอะและเชื่อมั่นในความรักของกันและกันมาตลอดชาวราศีกันย์เชื่อแบบนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่เชื่อคือไพ่ขึ้นมาว่า5ดาบ หรือ Five of Swords เราไม่เชื่อว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกเดินจากไปเพียงแค่ชาวราศีกันย์เนี่ยอาจจะมีการที่ทำไม่ดีหรือมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันหรือคุณสองคนอาจจะทะเลาะกันเนี่ยมันเลยทำให้คนสองคนเนี่ยจากกันไปแต่เราไม่เชื่อว่าปัญหาครั้งนี้ เขาจะเป็นฝ่ายเดินจากไปจากเราเขาจะเป็นฝ่ายทำร้ายเราได้ลงคอจากคนที่เคยรักกันจากคนที่เหมือนกับไพ่คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญน่ะ คุณสองคนเคยเป็นคนที่ดีต่อกันมาก่อนคุณเคยสองคนเหมือนกับคนเคยหยิบยื่นสิ่งที่มีค่าให้แก่กันเคยหยิบยื่นความรักเคยรักษาจิตใจกันเคยมีความเชื่อเหมือนกันแต่วันนี้กลับกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่ออยู่คนเดียวกลับกลายเป็นชาวราศีกันย์ที่เชื่ออยู่แบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญหมายถึงว่าเราเนี่ยเหมือนกับคนที่เคยเชื่อมั่นในความรักของกันเธอจำได้หรือเปล่าว่าเธอเคยรักกันเพราะอะไร เพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์แล้วก็คนที่มาดูความรักมาส่องเนี่ยว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเขาคงยังรักคุณอยู่นะแล้วคุณยังลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเคยรักเขาเขาเคยรักคุณเนี่ยเพราะอะไรเราเคยรักกันที่ตรงไหนเราเคยรักกันเราเคยมีความรู้สึกมั่นคงเราเคยมีสิ่งดีให้แก่กันเนี่ยมากแค่ไหนวันนี้เราจะจากกันไปเหมือนกับไพ่ห้าดาบ เราจะทิ้งกันไปเราจะทำร้ายกันไปโดยที่ไม่หันกลับมามองจริงๆหรอเราจะจบกันไปเลิกกันไปจริงๆหรอเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันกับไพ่ห้าดาบบอกว่าชาวราศีกันย์อาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีคนที่คุณรักก็ได้หรือคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะเก็บข้าวของเป็นฝ่ายเดินจากคุณไปก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบใบนี้ว่าไม่ว่าใครจะผิดไม่ว่าใครจะถูกก็ตามไพ่ห้าดาบคือความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ถ้ามีปัญหาถ้าไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นเนี่ยแค่บอกว่าไม่รักกันก็พอนะครับถ้าบอกว่าแค่บอกว่าไม่รักกันไม่ต้องมาบอกเหตุผลว่าเราไม่ดีเราต้องเป็นคนอย่างนั้นต้องเป็นคนอย่างนี้ไม่ต้องบอกเหตุผลเป็นหมื่นๆเหตุผลหรือเป็นล้านเหตุผลเพราะไพ่ห้าดาบใบนี้ว่ามันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทิ้งบาดแผลทิ้งความเจ็บปวดทิ้งความเสียใจทิ้งดาบเอาไว้เต็มไปหมดเลยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามชาวราศีกันย์เนี่ยคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดจะเลิกกันหรือจะจากกันไปเนี่ยไม่ต้องเอาเหตุผลมากมายเป็นล้านเหตุผลเป็นหมื่นเหตุผลในการบอกเลิกกันหรอกมันเจ็บมันเสียใจที่ถูกบอกเลิกเพราะเหตุผลต่างๆนานาหรือว่าถูกบอกเลิกแล้วโดนทำร้ายจิตใจเนี่ยมันเจ็บมากไม่ต้องทำร้ายกันน่ะอย่าทำร้ายกันอย่าทำให้มันเจ็บปวดอย่าทำให้มันเสียใจแค่บอกว่าไม่รักกันแล้วก็จากกันไปมันยังดีกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบใบนี้ว่าเหมือนกับเราเจ็บที่เราเชื่อมั่นในความรักของกันและกันและคุณก็เชื่อมั่นในความรักที่เขาเป็นเขาเคยเป็นคนดี เราสองคนเคยเป็นคนที่รักกันน่ะแต่วันนี้กลับกลายเป็นไพ่ห้าดาบเขากลับหายไปไหนก็ไม่รู้คนดีคนนั้นคนที่เราเคยรักกันน่ะเขาจากไปไหนก็ไม่รู้ เพราะไพ่ห้าดาบใบนี้อาจจะเป็นชาวราศีกันย์เองก็ได้นะที่ทำลายเขานะครับ มาดูไพ่ใบต่อมาดีกว่านะครับไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The World เข้ามานะครับไพ่ The World ใบนี้คือเหมือนกับโลกกว้างนะครับผมสวนสัตว์หรือว่าป่าหรือว่า The World คือการเหมือนกับสวนสัตว์โลกกว้างอะไรเงี้ยนะครับการเผชิญโลกการออกสู่โลกกว้างเพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเหมือนกับตอนนี้คุณเองก็ถ้าเกิดคุณคิดว่าไพ่ห้าดาบอะถามว่าทำไมชาวราศีกันย์หลายท่านถึงไม่ไปตามคนที่คุณรักกลับคืนมา เพราะไพ่ห้าดาบกับควีนถือถ้วยไง เราเคยตามแล้วเราเคยทุ่มเทแล้วเราเคยยอมเขามาตลอดแล้วเราเคยพยายามเปลี่ยนให้เขาเราเคยเชื่อมั่น ว่าเขารักเราในสิ่งที่เราเป็นน่ะเราเลยพยายามเปลี่ยนเพื่อเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาไปแล้วทุ่มเทใจเพื่อเขาแล้วสุดท้ายไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญกับควีนถือถ้วยอ่ะสุดท้ายน้ำตาที่มันหล่นลงมาเนี่ยมันเหมือนกับสายฝนที่มันตกลงมาเลยอ่ะ นะครับมันคือความเจ็บมันคือน้ำตาที่ออกมาจากใจอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ The World บอกว่าสุดท้ายแล้วชาวราศีกันย์ทำไมถึงไม่ไปตามเพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้เขาอาจจะเป็นไพ่ The World แล้วเขาอาจจะไปไหนก็ไม่รู้เขาอาจจะจากเราไปไกลแสนไกลเขาอาจจะหายไปจากชีวิตของเราแล้วก็ได้เขาอาจจะอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วก็ได้เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณเองที่ไม่ไปตามเขาก็ไม่อยากจะไปสร้างปัญหาเขาเพิ่มไม่อยากไปทำร้ายเขา นะครับยังมีความรู้สึกดีๆความห่วงใยอยากให้เขาเจอสิ่งที่ดีๆรักเขามากแม้ตัวเองต้องเจ็บรักเขามากแม้ตัวเองต้องเสียใจถ้าเกิดเขาไม่เลือกเราถ้าเกิดเขา ไม่รักเราถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The World นะไพ่ The Chariot นะเขาอาจจะขี่ม้าไปเจอสิ่งที่ดีแล้วก็ได้เขาอาจจะขี่ม้าหนีเราไปไกลแสนไกลแล้วก็ได้เราอาจจะไม่ได้รักกันมากพอเราอาจจะไม่ดึงกันไว้มากพอเราอาจจะไม่ได้รักกันมากพอจนเหมือนกับสามารถเหนี่ยวรั้งใครสักคนหนึ่งได้อะ เพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือถ้วยไปนึกว่าลำพังชาวราศีกันย์หรือว่าลำพังตัวของคุณคนเดียวเนี่ย คงทำไม่ไหวหรอกที่จะฉุดรั้งหัวใจคนหนึ่งคนหนึ่งเอาไว้ถ้าเขาต้องการจะไปถ้าเขาต้องจากเราไปอ่ะเราทำอะไรไปก็ผิด เรายิ่งไปพูดยิ่งไปดึงเขากลับมาสุดท้ายคนที่จะไปไงก็ต้องไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นไพ่หมายถึงว่าเราก็อยากจะตามรักคืนสู่หัวใจนะเราก็อยากตามเขาคืนมาหาเรานะเราก็อยากจะให้เขากลับคืนมานะแต่ไพ่ควีนถือถ้วยบอกว่า มันก็ได้แค่หวังมันก็ได้แค่ทำแบบนั้นแหละมันก็ได้แค่คิดแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่6เหรียญเข้ามาหรือว่า Six of Pentacles ผมไม่คิดว่าไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนคนนี้ถ้าเขากลับมาหาคุณหรือว่าเขามีเกณฑ์กลับมาหาคุณก็ตามไพ่6เหรียญบอกว่ามันคือความรู้สึกที่เหมือนกับไพ่6เหรียญ นะครับพยายามทำเหมือนกับ6เหรียญเอาไว้ทำเหมือนกับเราเป็นคนที่พยายามรักษาความรู้สึกของกันและกันเอาไว้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า6เหรียญมันอาจเป็นความรักที่มันไม่เท่ากันนะระหว่างคุณ2คนชาวราศีกันย์อาจจะไม่รักเขามากพอหรืออาจจะไม่ใส่ใจเขามากพอหรือเขาเองอาจจะทุ่มเทกับคุณไม่มากพอเช่นกันแต่ไพ่6เหรียญหมายถึงว่าพยายามเห็นคุณค่าของกันให้มากกว่านี้พยายามรักษากันไว้ให้มากกว่านี้พยายามรักกันให้มากกว่านี้ชาวราศีกันย์อาจจะรักเขามากแต่ไพ่6เหรียญบอกว่าพยายามทำให้เขาเนี่ยรู้สึกรักเราเหมือนกับที่เรารักเขาให้มากกว่าเหมือนกับที่เราเป็นเหมือนกันเหมือนกับที่เราเป็นกับเขานะกันเพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญก็คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญใบนี้มันคือความรักของชาวราศีกันย์กับคนที่คุณรักว่ามันเคยมีความมั่นคงมันเคยมีความสุขมันเคยเป็นความรัก มันเคยเป็นทุกอย่างของกันและกันมันเคยเป็นความรักมันเคยเป็นความรู้สึกแต่ทุกอย่างตอนนี้เป็นไพ่ The World เข้ามา ทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วทุกอย่างมันอาจจะจบไปแล้วทุกอย่างอาจจะเหมือนกับไม่สามารถไหลย้อนคืนกลับมาได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า6เหรียญถ้าเกิดเขากลับมาถ้าเกิดเขากลับมาพูดคุยหรือกลับมาทักทายกับเราเนี่ยไพ่6เหรียญคือพยายามเห็นคุณค่าพยายามเหมือนกับรับสิ่งนั้นเอาไว้ให้มากที่สุดพยายามกอบโกยสิ่งนั้นถ้าเกิดมันยังหลงเหลืออยู่หลงเหลือความรักหลงเหลือความรู้สึกดีๆหลงเหลือการพูดคุยหลงเหลือการติดต่อกันอยู่ควรจะรักษาเอาไว้ นะครับและส่วนสำหรับคนที่ถูกทิ้งล่ะสำหรับคนที่เหมือนกับ หลุดพ้นแล้วล่ะสำหรับคนที่เหมือนกับจากลาแล้วล่ะสำหรับคนที่เหมือนกับรอจนไม่รอแล้วล่ะไพ่ใบนี้คือไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot เข้ามาในเมื่อเขาขี่ม้าไปไหนต่อไหนแล้วเราตามเขากลับคืนมาไม่ได้แล้วเราก็อยากตามรักของเขาเนี่ยคืนสู่หัวใจเรานะแต่ไพ่หกเหรียญบอกว่าถ้าเกิดเราตามได้เนี่ยเราก็คงพยายามคุยพยายามรักษาเขาไว้แหละแต่เราเป็นคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอย่างที่บอกไป ลำพังควีนถือถ้วยกับไพ่หกเหรียญ ลำพังตัวฉันคนเดียวคงทำไม่ไหวลำพังชาวราศีกันย์คนเดียวคงทำไม่ได้อะจะฉุดรั้งหัวใจคนคนหนึ่งเอาไว้เพราะฉะนั้นไพ่หกเหรียญหมายถึงว่าถ้าเกิดเรายังรักษาใครสักคนหนึ่งได้แล้วก็จะพยายามเอาความรู้สึกดีๆแม้มันจะน้อยนิดแม้มันจะมีการติดต่อพูดคุยแล้วก็จะพยายามทักเขาไปพยายามคุยกับเขาหรือพยายามตามเขากลับคืนมาให้ได้ แต่ใครก็ตามถ้าตามไม่ได้แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot มันคือสุดท้ายก็ต้องจากกันไปสุดท้ายก็เหมือนกับเขาไปไหนต่อไหนแล้วเราไม่รู้ต้องตามเขากลับคืนมายังไงไพ่ The Chariot คือเหมือนกับปล่อยเขาจากไปปล่อยเขาไปตามทางของเขาเถอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือ The Chariot บอกว่าขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขานะครับเราคงไปห้ามเขาไม่ได้หรอกเราคงไปดึงรั้งเขาไม่ได้หรอกเราคงไปฉุดเขาไม่ได้หรอกเพราะนั่นคือทางของเขาอะ ขาก็ขาของเขานะครับทางเดินก็ทางเดินของเขาอะเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงเลือกเดินจากไปจากเราทั้งที่เราเนี่ยรักเขาทั้งเราเชื่อมั่นตลอดว่าเรารักกัน มันเหมือนกับเรามาหาคำตอบว่ามันอาจจะเป็นความรักที่เขาอาจจะไม่รักเราไม่มากพออยากให้ชาวราศีกันย์เนี่ยเข้าใจไว้แบบนี้ก็พยายามตัวเองเนี่ยไปข้างหน้าให้ได้กลับมาเห็นคุณค่าตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่9เหรียญสำหรับคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะโสดและดีโสดและมีความสุขโสดแล้วเหมือนกับไพ่9เหรียญ นะครับไพ่9เหรียญใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเขาไปไหนต่อไหนแล้วเขาเหมือนกับหายไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถตามฉุดรั้งเขาได้เนี่ยไพ่9เหรียญคือการที่เหมือนกับคุณกลับมาดูแลตัวเองกลับมาโฟกัสเรื่องเงินนะครับกลับมาชีวิตที่เหมือนกับอยู่คนเดียวก็มีความสุขเหมือนกันนะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เลวร้ายนะกลับมาโสดอีกครั้งนึงก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าไพ่9เหรียญใบนี้บอกเป็นผู้หญิงคนนึงที่เหมือนกับเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองแล้วเริ่มกลับมามีความสุขแล้วใครเจ็บปวดใครเสียใจใครร้องไห้ใครเหมือนกับรู้สึกว่า เพราะโลกนี้มีเขาคนเดียวเพราะโลกนี้คือไม่อยากเสียเขาไปอ่ะส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูถ้าเขาฟังแล้วเขากลับมานั่นแหละคือเขายังรักคุณอยู่แต่ไพ่ใบนี้คือไพ่9เหรียญบอกว่าในเมื่อเขาจากเราไปแล้วในเมื่อเราเสียเขาไปแล้วเนี่ยเราร้องไห้จนเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญน่ะ น้ำตาเป็นสายฝนน้ำตาเหมือนกับฝนที่ตกลงมามันคือน้ำตาจากใจอ่ะรักเขาเท่าเม็ดทรายทั้งทะเลอ่ะ นะครับถ้ารักเขาขนาดนั้นแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญควรจะกลับมารู้สึกว่ามีความสุขดีกว่ากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองกลับมาเหมือนกับอย่างน้อยก็คืออยู่คนเดียวยังดีกว่าอยู่คนเดียวยังไม่เหมือนกับยังไม่ต้องมานั่งทำร้ายตัวเองไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องเสียใจดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นไพ่9เหรียญใบนี้คือเหมือนกับการที่ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปใครผิดหวังใครโสดอยู่เนี่ย9เหรียญคืออาจจะมีการที่มีเสน่ห์มากขึ้นกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นคิดจะทำเสริมสวยทำศัลยกรรมทำผมแต่งหน้ากลับมาซื้อเสื้อผ้ากลับมาเหมือนกับมีความมั่นคงในชีวิตมีความสุขในชีวิตของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนั่นเองและไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่10เหรียญเป็นไพ่คู่กัน นะครับไพ่9เหรียญกับไพ่10เหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณจะพบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาก็เห็นคุณค่าในเรื่องของสิ่งที่คุณเป็นเหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับ10เหรียญผู้ชายคนหนึ่งที่ทุ่มเทการสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อคนคนหนึ่งอยู่ เขาอาจจะตามหาคุณอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญใบนี้บอกว่าอาจจะมีคนคนหนึ่งที่เขากำลังตามหาชาวราศีกันย์อยู่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาต้องเป็นฝ่ายตามหาคุณขอให้คุณอยู่โสดๆสวยๆทำตัวเองเตรียมพร้อมกับความรักเจอสิ่งที่มันดีๆเจอพลังงานบวกๆเจอเห็นคุณค่าให้กับตัวเองก่อนยิ้มให้มากๆมีความสุขกับตัวเองให้มากๆอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายตามหาคุณหรือว่าทำทุกอย่างเพื่อคุณเองก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดว่ามีโอกาสเจอความรักที่เข้าใจเจอความรักที่เหมือนกับเขาอยากจะตามหาเราเขาเห็นเรามีค่าทำทุกอย่างเพื่อเราทำทุกอย่างเพื่อไพ่9เหรียญทำทุกอย่างให้เรามีความสุขอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับคุณเอาความรักเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเก็บไว้ให้คนที่เขาอยากจะได้มันเก็บเอาไว้ให้คนคนคนหนึ่งที่เขาทำเพื่อคุณดีกว่า สำหรับคนโสดนะกันมีเกณฑ์เจอความรักที่ดีๆเข้ามามีเกณฑ์เจอความสุขมีเกณฑ์พบเจอความรักที่มัน happy นะครับหรืออาจจะกลับมารักตัวเองนี่แหละคือรักแท้หรือวันที่คุณอยู่ได้วันที่คุณไม่เป็นอะไรแล้วหรือวันที่คุณตัดสินใจเดินออกมาเนี่ยคนรักของคุณอาจจะกลับมาหาคุณ ไพ่5เหรียญเข้ามาไพ่10เหรียญเข้ามาเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณในตอนที่คุณอยู่ได้แล้วก็ได้หรือคุณกลับมาโสดแล้วก็ได้หรือคุณกลับมาเหมือนกับ ไม่ต้องการกลับไปอีกแล้วก็ได้เขามักกลับมาในวันที่เหมือนกับไพ่9เหรียญน่ะเรายิ้มแล้วเราหายเจ็บแล้วเราไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะเขาถึงกลับมา เพราะฉะนั้นไพ่ oracle ใบนี้แนะนำชาวราศีกันย์ว่า Home in the sky บ้านที่มันจากเราไปไกลแสนไกลแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับความรักแหละไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนความรักของชาวราศีกันย์แหละความรักที่เราสูญเสียเขาไปแล้วอ่ะความรักที่มันจากเราไปแล้วอ่ะ นะครับมันไม่สามารถดึงกลับคืนมาแล้วเหมือนกับบ้านหลังเดิมได้หรอก มันก็เหมือนกับความรักเหมือนกับหัวใจของคุณนั่นแหละถ้ามันหัวใจของคุณเคยถูกพรากไปแล้วคุณเคยเจ็บคุณเคยเสียใจไปแล้วคุณเคยรักเขามากๆแล้วคุณเสียใจไปแล้วคุณเจ็บมากๆไปแล้วอะมันยากนะที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันยากนะที่หัวใจของเราเนี่ยจะกลับมาหาเราอีกเราก็อยากจะตามบ้านหลังนี้กลับคืนมาเราก็อยากตามหัวใจของเรากลับคืนมานะแต่เราก็เหมือนอยากจะทำได้แค่เพียงส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูหรือบอกเขาผ่านคลิปนี้ว่าอยากให้รักคืนมาหาอยากให้เธอกลับมานะถ้ามันยังไม่สายเกินไปถ้าเรายังจะรักกันเหมือนกับที่เหมือนกับไพ่คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญน่ะจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูจากไพ่ก็หมดทั้งมวลก็ขอเป็นกำลังใจกับชาวราศีกันย์ที่ทะเลาะคนที่รักด้วยหรือคนรักเก่าที่สูญเสียกันไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับดวงการเงินค่อนข้างจะเด่นนะครับชาวราศีกันย์สวัสดีครับ